สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear dump&truck นะครับ วันนี้ครับมาเจอรถสวยนะครับ คันนี้เป็นรถหนักนะครับท่านผู้ชมครับเพิ่งใส่มันสำปะหลังเสร็จนะครับ มาเติมน้ำมันที่ลานนะครับ ก็คือ เจ้าของลานนะครับปั๊มของเขาเองแล้วก็รถของเขาเองนะครับ ตัวนี้เป็น Hino Victor นะครับ Victor 500 นะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระทะชุบแล้วนะครับ เป็นดุม10น็อตนะครับท่านผู้ชมครับ ระบบก็จะเป็น หม้อลมแล้วนะครับนี่ครับ ล้อจากคู่หน้าก็จะเป็นหม้อลม2ชั้นนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ส่วน ล้อจาก ด้านหลังก็จะเป็นหม้อลมชั้นเดียวนะครับ นี่ครับ ใส่ของก็ตามน้ำหนักนะครับ ตามที่ขนส่งเขากำหนดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวลูกนะครับตัวลูกก็จะเป็น3คานนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ตัวลูกเป็นดุม8น็อตนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ กับบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ นี่นะครับ รถต่อมาจากอู่นี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เงาวิ่งวิ่งเลยนะครับ เติมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ จำนวนเงินนะครับ น่าจะเติมเต็มถังนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปชมตอน รถเติมน้ำมันเสร็จเลยนะครับ ไปชมกันเลย ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ